โอเคครับสำหรับวิธีสร้างลิงก์ให้เขาสมัครเองนะครับใน นูสกิน นะครับเวลาเราล็อกอินเสร็จแล้วเนี่ยให้กดนะครับที่ชื่อตัวเองที่เป็น Hello ชื่อตัวเองนะครับนี่ แล้วไปที่นะครับ บัญชีของฉันนะครับ แล้วก็มันจะมีคำว่า สร้างลิงก์คำเชิญเพื่อส่งให้ผู้มุ่งหวังแล้วก็คลิกเลยนะครับเพื่อสร้างลิงก์คำเชิญเลยแล้วก็เลือกประเทศเลยว่าจะเอาประเทศอะไรนะครับภาษาอะไรนะครับนี่ นะครับก็เลือกดูเนาะ ครับในนี้มันก็ถ้าสร้างลิงก์เนี่ยมันก็จะมีให้ประมาณนี้นะครับตอนนี้ นะครับอันนี้คือประเทศที่สามารถสร้างลิงก์และส่งให้ได้หรือว่าอยู่อเมริกาเราก็คลิกลิงก์ที่อเมริกานะครับ แล้วเราก็คัดลอกลิงก์เนี้ยส่งให้คนที่สมัครต่อเราได้เลย แต่ถ้าประเทศไหนมันไม่มีในนี้นะครับวิธีเดียวเลยคือนะครับ ลงชื่อออกก่อนนะวิธีเดียวเลยคือนะครับเข้าไปที่เว็บ นูสกิน ของประเทศนั้นๆนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นตะกี้มันไม่มีฝรั่งเศสใช่ไหมเราก็ไปที่ยุโรปแล้วก็เลือกฝรั่งเศสนะครับแล้วเลือกภาษาอังกฤษดู หรือภาษาฝรั่งเศสก็ได้นะครับแล้วก็ นะครับ sign up today เลยนะครับนี่สามารถสมัครได้เลยแล้วก็ กด customer นะครับหรือ brand affiliate นะครับถ้าเป็นลูกค้าก็ customer ถ้าเป็นสมัครตัวแทนก็ brand affiliate นะครับ กดคลิกสร้างปุ๊บนะครับ แค่นี้นะครับ นี่ เขาก็จะให้ใส่ ID นะครับสปอนเซอร์ก็คือรหัสสมาชิกนะครับผู้แนะนำเนาะแล้วก็สามารถก๊อปลิงก์นี้เลย ให้คนฝรั่งเศสได้เลยนี่อันนี้มันคือเว็บ นูสกิน ของฝรั่งเศสนะครับนี่ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับแค่นี้เราก็ก๊อปลิงก์นี้เลยนะครับนะแค่นี้นะครับก็ได้ลิงก์ของฝรั่งเศสแล้ว นะครับส่งไปให้เขาเลยพร้อมรหัส TH ผู้สปอนเซอร์ของเรานะประมาณนี้